สวัสดีค่ะ Year 4 Awit and Kai วันนี้เราจะเรียนเรื่องใหม่ เรารู้จักตัวการันไหมคะตัวการัน อย่างเช่น ครูแพรยกตัวอย่างคำนี้ เห็นไหมคะ ตัวการันคือตัวที่มีเครื่องหมายอันนี้เขาเรียกว่าเครื่องหมายทัณฑฆาตนะคะเขาเรียกว่าเครื่องหมายทัณฑฆาตหรือตัวการัน มันจะอยู่ข้างบน ถ้าตัวหนังสือตัวใดมีเครื่องหมายอันนี้อยู่ ตัวนั้นจะไม่ออกเสียง ใคร this one we call ตัวการัน or ทัณฑฆาต If the letter has ทัณฑฆาต or ตัวการัน above on it, this letter no sound. Okay, for example, this one สอโองอสงกรอานอกรานสีสงกรานตอเต่า ไม่ออกเสียง no sound. See, because there is ทัณฑฆาตนะคะตัวการันนั่นเอง So this one we read สงกรานต์เห็นไหมคะสงกรานต์ตอเต่าการันไม่ออกเสียง ทีนี้มันมีอยู่ 3 แบบนะคะ ตัวอักษรการันมันมีอยู่ 3 แบบครูพาสรุปไว้ให้ในนี้เห็นไหมคะตัวการันแบบที่ 1 คือตัวที่มีใช้กับพยัญชนะตัวเดียว พยัญชนะตัวเดียวอย่างเช่นอะไร อย่างเช่นคำว่าสงกรานต์เห็นไหม มันเป็นตัวพยัญชนะตัวเดียวที่มีตัวการันนะคะ มันเลยออกว่าสงกรานต์เห็นไหมตัวเดียวเราไปพร้อมๆกันนะ สงกรานต์อันนี้ อ่านว่าอะไร โทรทัศน์ โทรทัศน์รู้จักไหมคะ โทรทัศน์ is mean TV โทรทัศน์เห็นไหมนอหนูกะลันนอหนูออกเสียงไหมคะ ไม่ออกเสียง โทรทัศน์ บอกได้อย่างเดียวเลยเราต้องจำอีกแล้วนะคะเราไม่ได้มีกฎเกณฑ์อะไรว่าจะใช้ตัวไหนแต่คำที่มีตัวการันต์ส่วนใหญ่แล้วเราเอามาจาก ประเทศอื่นนะคะอย่างเช่นอันเนี้ยเอามาจากภาษาบาลีสันสกฤตมันก็จะมีตัวการันต์อยู่ข้างบน นะคะ โทรทัศน์ โทรทัศน์แปลว่า ทีวี คำต่อมาอันนี้อ่านว่าอะไรคะ อันนี้เราไม่อ่านตุนะ ต่อเต่าสระอุออกเสียงเหมือน ดอเด็กสะกด ฉะนั้นอ่านว่า หอเอดอเหตุกออารอเรือออกเสียงเหมือน นอหนูสะกดกออานอการ เหตุการณ์เหตุการณ์คือ event ใช่ไหมคะเหตุการณ์อะไรเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ เหตุการณ์ ตัวนี้ออกเสียงไหม ไม่ออกนอนเนนไม่ออกนะคะ เหตุการณ์เห็นไหมพวกนี้มีแค่ตัวพยัญชนะตัวเดียว first only one letter กับตัวการันต์นะคะเหตุการณ์ คำต่อมา พิพิธ ภัณฑ์ คำนี้ยากนิดนึงพิพิธ ภัณฑ์พิพิธภัณฑ์หมายถึงอะไร หมายถึง museum ใช่ไหมคะ museum พิพิธภัณฑ์ ตัว การันทอนมณโฑออกเสียงไหมไม่ออกเห็นไหมพิพิธภัณฑ์ เราจะจำยังไงดีนะ โอเค เอาใหม่นะ สงกรานต์เห็นไหม สงกรานต์ เต่าชอบเล่นสงกรานต์ เห็นไหมคะสงกรานต์คนเปียกน้ำมากเลยมันต้องมีอะไรนะคอยป้องกันไม่ให้โดนน้ำเต่าก็เลยชอบออกมาเล่นเพราะเต่ามีกระดองเห็นไหมสงกรานต์เต่าชอบเล่นฉะนั้นตัวต่อเต่าการัน โทรทัศน์ โทรทัศน์หนู หนูมันชอบดูโทรทัศน์เรื่องเห็นไหมทอมแอนด์เจอรี่ไง หนูมันชอบดูโทรทัศน์มันก็เลย นอหนูสะกด นอหนูการันไม่ใช่นอหนูสะกดนอหนูการันเหตุการณ์เห็นไหมคะเหตุการณ์คืออีเวนต์ต่างๆเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นต่างๆเนี่ย คน ที่ดูคนที่รู้เหตุการณ์ก่อนใครเลย ก็คือเณร เห็นไหมคะ เณร เพราะเวลาคนเรามีปัญหาอะไรมันจะเข้าไปที่วัดใช่ไหมมีคนไทยเวลามีปัญหาอะไรเข้าไปปรึกษาพระปรึกษาเณรพูดอะไรต่างๆกับ กันในวัด ฉะนั้นเหตุการณ์คนที่รู้ล่วงรู้เหตุการณ์ก่อนคือเณร ฉะนั้นนอเณรการันต์ พิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์ is mean museum ใช่ไหม museum นางมณโฑ นางมณโฑ is mean the character in the novel in Thailand in นะคะนางมณโฑ นางมณโฑชอบไปดูพิพิธภัณฑ์ นางมณโฑ is like an angel, so angel can protect พิพิธภัณฑ์ because inside พิพิธภัณฑ์ is have many things, is like ใช่ the old thing, right? So นางมณโฑเทวดาก็เลยต้องคุ้มครองพิพิธภัณฑ์ นี่ อ่านว่า ไดโนเสาร์เห็นไหมคะไดโนเสาร์ If you watch the Jurassic Park เห็นไหมมันอยู่บนเกาะใช่ไหม Jurassic Park มันอยู่บนเกาะ ฉะนั้นเราต้องนั่งเรือไปบนเกาะนั้นๆ เห็นไหมคะ รอเรือเลยมีการันต์ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์รอเรือการันต์ อันนี้อ่านว่า สัตว์ อันนี้แปลว่า animals นะคะanimals อันนี้สัตว์แปลว่า animals ฉะนั้น ถ้าครูแพรบอกว่าสัตว์ที่แปลว่า animals วอแหวนสะกดนะคะ แต่ถ้า เดี๋ยวคำต่อไปเลยเดี๋ยวนะ แต่ว่าคำนี้อ่านว่าอะไร ซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์ honest honest จะใช้ยอยักษ์สะกดนะ ถ้าเป็นสัตว์เห็นไหม ใช้วอแหวนการันต์ สัตว์มันต้องใส่แหวนถึงจะแปลงร่างเป็นคนได้ เหมือนเรื่อง The Ring นะคะ สัตว์เห็นไหมมันต้องใส่แหวน มันถึงจะแปลงร่างได้ใส่แหวนเหมือนกับ มันต้องมีปลอกคอใช่ไหมมันก็เหมือนกับแหวนของมันฉะนั้นสัตว์ต้องวอแหวนการันต์ แต่ถ้าซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์ is mean honest ถ้าอยู่ไม่ซื่อสัตย์ยักษ์จะมาจับกินเลย เห็นไหมคะ ฉะนั้นยอยักษ์การันต์ ซื่อสัตย์ยอยักษ์การันต์อันนี้พวกตัวเดียวนะคะ พยัญชนะตัวเดียวมีการันต์ อันนี้อ่านว่าอะไรคะ บริบูรณ์ บริบูรณ์ is mean perfect ใช่ไหมบริบูรณ์จบสมบูรณ์บริบูรณ์ perfect is ending perfect บริบูรณ์นะคะบริบูรณ์ is mean perfect ฉะนั้นบริบูรณ์ใครที่มีทุกอย่างพร้อมบริบูรณ์ไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว เณรเขามีทุกอย่างพร้อมบริบูรณ์แล้วเขาก็เลยไปบวชเป็นเณรใช่ไหมคะทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว อันนี้อ่านว่าอะไร อารมณ์อารมณ์ is mean feeling ใครที่เรียนในการฝึกบังคับ อารมณ์เณรใช่ไหมคะพระเณร จะแสดงอารมณ์ได้ไหม monk พระ เณรแสดงอารมณ์ไม่ได้ใช่ไหมคะมันผิดฉะนั้นเณรเลยฝึกการระงับอารมณ์ฉะนั้นอารมณ์จึงสะกดด้วยนอนเณร อันนี้อ่านว่าอะไรคะ ประโยชน์ประโยชน์ is mean benefit right ใครที่มีประโยชน์กับสิงโตจำได้ไหมที่ช่วยสิงโตและช่วยราชสีห์ถูกสิงโตถูกจับใช่ไหมตัวอะไรไปช่วยให้ราชสีห์ หรือสิงโต ปลอดภัย หนูใช่ไหมหนูไปแทะเชือกฉะนั้นประโยชน์ก็คือนอนหนูสะกด อันนี้อ่านว่า คะ เราเรียนแล้วฤ หาดคะฤหาด is mean บ้านหลังใหญ่โตเลยบ้านหลังใหญ่โต หนู เข้าไปอยู่ด้วยใช่ไหมคะ นอนหนูกะลันคะฤหาด อันนี้อ่านว่าอะไรคะ คออนอคอนสอเอ เต ออกเสียงเหมือนดอเด็กคอนเสิร์ตเห็นไหมรอเรือไม่ออกเสียงคอนเสิร์ต ต้องนั่งรถไปดูใช่ไหมคะรถหรือเรือนั่งรถหรือเรือไปดูฉะนั้นคอนเสิร์ตจึงเป็นรอเรือการันต์ คอนเสิร์ต อันนี้อ่านว่าชออกอช็อกลอลิงไม่ออกเสียงเห็นไหมคะช็อกที่ใช้เขียนกระดานใครที่ใช้ชอล์กเขียนกระดานครูเคยเป็นอะไรมาก่อน ครูเป็นคนคนเคยเป็นอะไรมาก่อน เป็นลิงฉะนั้นเลยใช้ลอลิงเห็นไหมช็อก พอเข้าใจไหมคะคำนี้อ่านว่าอะไร สัมภาษณ์เห็นไหมนอนเนนไม่ออกเสียงสัมภาษณ์สัมภาษณ์ is mean interview สัมภาษณ์นะคะสัมภาษณ์เนาะสัมภาษณ์เราไปสัมภาษณ์ใครสัมภาษณ์นอนเนนได้ไหมไม่ได้ฉะนั้นนอนเนนกะลันสัมภาษณ์รถยนต์ต่อเต่าออกเสียงไหมไม่ออกนะคะต่อเต่าไม่ออกเสียงรถยนต์เห็นไหมบางทีมันจะลักษณะคล้ายๆกับต่อเต่าฉะนั้นต่อเต่าเลยกาลันรถยนต์อันนี้อ่านว่า มนุษย์มนุษย์หมายถึงคนใช่ไหมคะหมายถึงคนนั่นเองมนุษย์เราเป็นมนุษย์ครูแพรเป็นมนุษย์คาอิเป็นมนุษย์อาวิทเป็นมนุษย์กิโกะเป็นมนุษย์นะคะอันหัดเป็นมนุษย์เห็นไหมทุกคนเป็นมนุษย์หมดเลยนะคะฉะนั้นเป็นมนุษย์ยอยักษ์ออกเสียงไหมไม่ออกนะคะอันนี้อ่านว่าอันนี้ไม่ออกเสียงฟาร์มโคนมรอเรือกะลันไม่ออกเสียงนะคะฟาร์มโคนมต้นปาล์มเห็นไหมต้นปาล์มลอลิงออกเสียงไหมไม่ออกลิงชอบปีนต้นไม้ใช่ไหมคะลอลิงก็เลยกะลันต้นปาล์มไม่ออกเสียงอันนี้อ่านว่าบอแอบอแบบฟออมอฟอร์มแบบฟอร์มรอเรือออกเสียงไหมไม่ออกเพราะมีตัวการันเห็นไหมคะแบบฟอร์มอันนี้อ่านว่าการ์ตูนการ์ตูนก็คือการ์ตูนใช่ไหมรอเรือไม่ออกเสียงอันนี้วันเสาร์วันเสาร์ is mean Saturday Saturday you can นั่งรถไปกับพ่อกับแม่ไปซื้อของใช่ไหมคะรอเรือกาลันอันนี้วันศุกร์วันศุกร์นั่งรถนั่งเรือไปเที่ยวกันดีกว่านะคะรอเรือก็เลยกาลัน วงตระกูล วงตระกูล is mean your family. Your family is mean from great grandfather, great grandmother till your and your sister, your brother นะคะ That is the like a family tree, right? We call วงตระกูล วงตระกูล เห็นไหม Is like a family, your family. วงตระกูลสอศาลาการันนะคะสอศาลามีตัวการันอยู่ออกเสียงไหม ไม่ออก วงตระกูล This one ประดิษฐ์ เห็นไหมคะ ประดิษฐ์ ประดิษฐ์อยู่ที่ไหน อยู่ที่ถอฐาน ประดิษฐ์อยู่ที่ถอฐาน ถอฐานมีการันออกเสียงไหม ไม่ออก ประดิษฐ์ อันนี้อ่านว่า อุทาหรณ์ อุทาหรณ์ is mean บางอย่างที่สอน you the like something happen and teach you about that happen. For example, for now, right, we have COVID. We have to stay home. อุทาหรณ์ of this situation is like we know how to take care ourselves, how wash hand is very important, how social distancing is important. That is อุทาหรณ์เห็นไหมคะ อุทาหรณ์ is mean something that teach you from that situation. อุทาหรณ์ อันนี้อ่านว่า กฎเกณฑ์ กฎเกณฑ์คือ rules rules ต่างๆ เห็นไหม classroom rules, school rules, that is กฎเกณฑ์ You have to respect and follow กฎเกณฑ์ follow the rules นะคะ อ่ะ อันนั้นคือตัวหนังสือตัวเดียวใช่ไหมมีการัน มีอีกอย่างหนึ่งเห็นไหมมันมี 3 ช่อง ช่องที่ 2เขาบอกว่าอะไร ช่องที่ 2เขาบอกว่ามีพยัญชนะแล้วก็สระแล้วก็มีการัน เห็นไหมคะ ยกตัวอย่างเช่นคำนี้เห็นไหมอ่านว่าอะไร ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์เห็นไหมคะ มีพยัญชนะ มีสระ มีการัน ออกเสียงไหม ไม่ออกเสียง เห็นไหมคะ มีพยัญชนะ มีสระ มีการัน ออกเสียงไหม ไม่ออกเสียง ฉะนั้นอ่านว่า ศักดิ์สิทธิ์ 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 is mean like you believe something, you believe something so much, and when something happen, you think that is from the thing that you believe. That is mean ศักดิ์สิทธิ์ This one อ่านว่า อิทะขอโทษค่ะ อิทธิฤทธิ์อิทธิฤทธิ์มีพยัญชนะ มีสระ มีการันออกเสียงไหม ไม่ออกเสียง อิทธิฤทธิ์หมายถึง the power of something. อิทธิฤทธิ์ like the Superman have อิทธิฤทธิ์ right? อิทธิฤทธิ์ is mean you have power to do something. อิทธิฤทธิ์อันนี้ ต้นโพ มีพยัญชนะ มีสระ มีตัวการันออกเสียงไหม ไม่ออก ต้นโพเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งนะคะต้นโพ This one ผอเอา เผาไม่เอก เผ่าพันธุ์ มีพยัญชนะ มีสระ มีการันออกเสียงไหม ไม่ออก เผ่าพันธุ์ is mean the species of something. อันนี้อ่านว่า บริสุทธิ์ บริสุทธิ์ is mean pure. The water is pure, pure water. น้ำบริสุทธิ์ มีพยัญชนะ มีสระ มีตัวการันออกเสียงไหม ไม่ออกนะคะ บริสุทธิ์ is mean pure. This one อ่านว่า ปรเอมอเปรม ปรอี ปรี เปรมปรี มีดอเด็ก มีสระอี มีการันออกเสียงไหม ไม่ออก เปรมปรีหมายถึงว่ามีความสุขนั่นเอง เปรมปรีอ่านว่า มหาหิง มีพยัญชนะ มีสระ มีตัวสะกดออกเสียงไหมคะ ไม่ออก มหาหิงมันเป็นยาอย่างหนึ่ง is a Thai herbs นะคะเมื่อตอนเด็กๆ ถ้าเด็กๆเนี่ย ใครที่ท้องอืด ท้องอืดหมายถึงว่าเด็กๆปวดท้อง ใช่ไหมคะ ปวดท้องเขาก็จะใช้มหาหิงเนี่ยมันจะเป็นสีน้ำตาล ใช้ทาที่บริเวณท้อง ใช้ทาที่บริเวณท้องแล้วมันเหมือนกับมันจะช่วยให้บรรเทาปวด จะช่วยให้เด็กหายปวดท้องนะคะ มันเป็น herb Thai herb อย่างหนึ่งเขาเรียกว่ามหาหิง อันสุดท้ายใช่ไหมคะ อันสุดท้ายเขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าพยัญชนะหลายตัวใช่ไหมคะ มีพยัญชนะหลายตัว มีพยัญชนะหลายตัวเนี่ยอาจจะมีทั้งสระด้วยก็ได้ อย่างเช่นคำนี้ยกตัวอย่าง อันนี้อ่านว่าอะไรคะ กษัตริย์ เห็นไหมสอสอฤาษีออกเสียงเหมือนสอเสือ ตอต่อออกเสียงเหมือนดอเด็ก กะสออะดอสัตว์ รอเรือสระอิยอยักษ์การันออกเสียงไหม ไม่ออก เห็นไหมคะ มันมีหลายพยัญชนะ มีสระด้วย มีการันด้วย เห็นไหมคะ อันนี้ไม่ออก มันออกแค่ว่ากษัตริย์ กษัตริย์หมายถึง king อันนี้เราเอามาจากภาษาอินเดียเลย กษัตริยา นะคะ อันนี้กษัตริย์ แปลว่า king คำนี้อ่านว่าอะไร ได้ไหมคะ อัปปะลักษณ์ มีสอสลา มีนอนเนนกะลานออกเสียงไหม ไม่ออก อัปปลักษณ์แปลว่าน่าเกลียด คนนี้หน้าตาอัปลักษณ์จังเลย หน้าตาน่าเกลียดจังเลยนะคะ อัปลักษณ์ อัปลักษณ์ ลักษณ์ที่แปลว่าลักษณะ อัปปะแปลว่าน่าเกลียดใช่ไหมคะ ลักษณะที่น่าเกลียดก็คือความน่าเกลียดนั่นเอง อัปลักษณ์ คำต่อมา คำนี้ พระอินทร์เห็นไหมคะทอทหารรอเรือกระลันออกเสียงไหม ไม่ออก พระอินทร์ พระอินทร์ก็คือเทพเป็น god เป็น god องค์หนึ่งนะคะ ที่คนไทยนับถือ พระอินทร์เนี่ย คนไทยเชื่อว่าตัวทั้งตัว body เนี่ยจะเป็นสีเขียว เราเรียกว่าพระอินทร์คำต่อมา เชาวปัญญา มีวอแหวน มีนอหนูกะลาน วอแหวนกับนอหนูกะลานออกเสียงไหมคะ ไม่ออกเสียงใช่ไหม เชาวปัญญาหมายถึงความฉลาดนั่นเองนะคะ ความฉลาด clever ใช่ไหม คำต่อมา ภาพยนตร์ ภาพยนตร์ต่อเต่ารอเรือกะลันออกเสียงไหม ไม่ออก ภาพยนตร์ is mean movie นะคะดูดีๆนะคำนี้ภาพยนตร์ ยนต์อันนี้ใช้ต่อเต่ารอเรือกะรัน แต่ว่าถ้าเป็นรถยนต์ รถยนต์จะมีแค่ต่อเต่ากะลันตัวเดียวนะคะ แต่ถ้าเป็นภาพยนตร์ที่หมายถึง movie เราต้องนั่งรถหรือเราต้องขี่เต่านั่งรถไปดูใช่ไหมคะ ก็เลยมีสองตัวเป็นต่อเต่ารอเรือกะลัน ภาพยนตร์นะมีสองตัว แต่ถ้าเป็นรถยนต์ตัวเดียวต่อเต่ากะลันตัวเดียวนะคะคำนี้ อ่านได้ไหม วิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์คำว่าศาสตร์ที่แปลว่าความรู้ เห็นไหมมีสองตัวต่อเต่ารอเรือกะลัน ใช่ไหมคะต่อเต่ารอเรือกะลันออกเสียงไหม ไม่ออก ฉะนั้นอันนี้อ่านว่า วิทยาศาสตร์นะคะ อันนี้ต่อมา วิทยาศาสตร์ is mean science อันนี้สออายอ สายสออียอหญิงออกเสียงเหมือน นอหนู สายสิญจอจานนอหนูกระลันออกเสียงไหมคะ ไม่ออก สายสิญจน์ก็คือคนไทยเชื่อว่าสายสิญจน์ที่มันจะเหมือนกับเชือกสีขาวๆ คนไทยจะใช้ผูกข้อมือ หรือว่าผูกบ้านป้องกัน protect you from ghost from ผีสายสิญจน์นะคะสายสิญจน์เป็นเชือกสีขาวๆนะคะคนไทยเขาเชื่อความเชื่อของคนไทยคือ ถ้าเราใส่สายสิญจน์หรือว่าเรามีสายสิญจน์เนี่ย สิ่งต่างๆ สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยจะเข้ามาหาตัวเราไม่ได้ เพราะเรามีสายสิญจน์ protect ตัวเราอยู่อันนี้อ่านว่าอะไร วันจันทร์นะวันจันทร์ทอทหารรอเรือกะลันออกเสียงไหม ไม่ออก วันจันทร์หมายถึง Monday ใช่ไหมคะวันจันทร์ เหมือนกันเลย อันนี้ง่ายมาก พระจันทร์ เห็นไหมคะ จันทร์ วันจันทร์กับพระจันทร์หมายถึงดวงจันทร์เหมือนกันนะคะงั้นพระจันทร์ทอทหารรอเรือออกเสียงไหม ไม่ออกใช่ไหมคะ ทีนี้ เห็นไหมมันครบแล้ว ลักษณะของตัวการันต์ที่แบ่งให้มี 3 แบบ คือแบบแรกเป็นตัวหนังสือตัวเดียวมีตัวการันต์อยู่ข้างบน ตัวหนังสือมีสระมีการันต์ แล้วก็เป็นตัวหนังสือหลายตัวมีการันต์อาจจะมีสระด้วยก็ได้นะคะ ทีนี้งานของเราวันนี้ เราฝึกอ่านรอบหนึ่งก่อนนะคะ ที่มีตัวการันต์ครูแพรยกตัวอย่างให้แล้วเราฝึกกันเมื่อกี้แล้วนะคะ และอันนี้อีกอันหนึ่งคือให้เขียนคำอ่านแล้วก็แต่งประโยค ให้เขียนคำอ่านอย่างเช่นคำที่หนึ่งอ่านว่าอะไรคะ พระจันทร์ ฉะนั้นเราเขียนคำอ่าน พอรออะพระ จออะนอจันทร์ พระจันทร์อย่างนี้ เห็นไหม และอันนี้ประโยค ประโยคคือ sentence เราจะแต่งว่ายังไงดี สมมุติ วันนี้พระจันทร์เต็มดวง เห็นไหม วันนี้พระจันทร์เต็มดวง is mean full moon นั่นเองนะคะ Today is full moon นะคะเราทำไป แล้วครูแพรมีให้ 20 ข้อ ค่อยๆทำไม่รีบนะคะ ค่อยๆทำ ทำเสร็จโชว์ครูแพรด้วย เข้าใจไหมนะคะ อัปโหลดใน Class Dojo ครูแพรอยากเห็นว่าเราทำได้หรือไม่ได้แค่ไหน ถ้าทำไม่ได้ อันไหนที่ไม่เข้าใจ สกายถามครูแพรได้นะคะ ครูแพรยินดีตอบคำถาม บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ